เชิญร่วมงานทอดกฐินสามัคคี บูรณะองค์พระบรมธาตุศรีสัตนาค ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบรมธาตุศรีสัตนาค ดอยคำนิรันดร์ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย สืบเนื่องด้วยองค์พระบรมธาตุได้พังทลายลงเนื่องจากแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีแรงสั่นสะเทือนถึง หกจุดสาม ริกเตอร์ ทำให้พระธาตุองค์ใหญ่ได้พังทลายลง ยังเหลือพระสถูปชั้นใน มีความกว้าง สามคูณสาม เมตร สูง สาม เมตร ไม่ได้รับความเสียหาย ทางคณะศรัทธาและคณะศิษยานุศิษย์ชาวจังหวัดเชียงราย จึงได้บูรณะครั้งที่หนึ่งในปีเดียวกัน เพื่อครอบวัตถุมงคลชั้นในเอาไว้ บัดนี้ได้มีเจ้าภาพศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะได้บูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาอีกครั้ง ประธานกฐินบูรณะองค์พระธาตุในปีนี้ได้แก่ นายหัวธนชาติเทพสอน แม่เลี้ยงการพิชาพัดทอง ย้อนกลับไปในการก่อสร้างเจดีย์ครั้งนั้น ได้รับความอุปถัมภ์จากพ่อเลี้ยงประชาพัดทอง แม่เลี้ยงอาลียาคำซาว ดอกเตอร์เสถียรโพชัยล่า บริษัทเทพประธานพร และพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ โดยสร้างเป็นรูปทรงพระธาตุพนมจำลอง มีความสูง สามสิบสอง เมตร ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาท พระสถูปชั้นใน เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช และพระอุรังคธาตุจากประเทศศรีลังกา โดยสมเด็จพระสังฆราชประเทศศรีลังกาประทานมาให้พร้อมหน่อพระศรีมหาโพธิ์ และส่วนที่สามได้มาจากมูลนิธิโพพุทธคยา ได้นำมามอบหมายเพื่อบรรจุในองค์พระธาตุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมฉลอง เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงราย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ได้พระราชทานพระนามพระพุทธรูปทองคำ หน้าตัก ห้า นิ้ว หนัก สาม กิโลกรัม หก ขีด พระนาคที่แกะจากหินคริสตัล หน้าตัก ห้า นิ้ว หนึ่ง องค์ พระพุทธรูปหยกแคลไซต์นำมาจากอัฟกานิสถาน หน้าตัก สิบเก้า นิ้ว กับพระพุทธรูปสำริดและองค์จำลองหนึ่งองค์ มีพระนามว่าพระพุทธบารมีศรีสัตนาค และให้เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นผู้บรรจุลงในสะดือพระธาตุ พร้อมด้วยพระเครื่องอีกจำนวนมาก ตลอดถึงข้าวของต่างๆ หน่อพระศรีมหาโพธิ์ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เมืองอนุราชปุระ ส่วนพระอุรังคธาตุได้อัญเชิญมาจากกรุงโคลัมโบ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้น คือนายไตรสิทธิ์ สินสมบูรณ์ทอง เป็นผู้อัญเชิญขึ้นหลังช้าง และแห่รอบเทศบาลป่าก่อดำจนถึงวัด และได้ทำพิธีปลูก สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ มีผู้คนนับร้อยนับพัน ร่วมแห่อัญเชิญและสมโภชทุกที่ที่พระบรมสารีริกธาตุเคลื่อนผ่าน ท่ามกลางท้องฟ้าที่แดดจ้า ขบวนช้าง ม้า ขบวนราชรถและธงทิว ผู้คนที่ได้ร่วมขบวนครั้งนั้น ต่างคนต่างสนุกไปตลอดเส้นทาง ตั้งแต่เทศบาลป่าก่อดำ เมื่อมาถึงทางเข้าวัด ท้องฟ้าที่มีแต่แสงแดดจ้า กลับกลายเป็นฝนโปรยปรายลงมา นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในครั้งนั้น ทำให้ผู้คนเกิดความเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งนัก ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เพราะพระเจ้าอโศกมหาราชได้ตอนกิ่ง และให้พระนางสังฆมิตาเสรี อัญเชิญมาปลูกไว้ณเกาะลังกา และตอนที่เดินทางกลับหลังจากรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ คณะสงฆ์ชาวศรีลังกา มาส่งพระครูทวีศักดิ์ภูริทัตโต หรือพระอาจารย์แอดที่สนามบิน วันที่เกิดแผ่นดินไหว ท้องฟ้ามืดมัว ไม่มีเสียงนกร้องแม้แต่ตัวเดียว ทุกอย่างเงียบสงัด ทุกคนที่มาวัดก็พูดว่าวันนี้ทำไมถึงผิดปกติ เห็นแสงสุดท้ายที่สาดส่องมายังองค์พระธาตุ ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหว ชนิดที่ว่าเกิดมาไม่เคยเห็น ผู้คนต่างก็วิ่งไปคนละทิศละทาง บางคนก็นั่งก้มลงกราบองค์พระธาตุเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่องค์พระธาตุกำลังพังลงมาทางทิศตะวันออก มันเป็นภาพที่ทุกคนรับแทบไม่ได้ แต่ก็อนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป องค์พระธาตุได้ก่อสร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พังทลายลงในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะศิษยานุศิษย์และญาติโยมที่เดินทางมาวัด พากันเห็นสภาพตอนที่แผ่นดินไหว และเห็นพระธาตุล้มต่อหน้า ต่างคนต่างร้องไห้ เป็นภาพที่ทุกคนทำใจไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับมัน การบูรณะองค์พระธาตุในครั้งนี้ คณะศิษยานุศิษย์จะเปลี่ยนรูปทรงขององค์พระธาตุใหม่ เป็นศิลปะผสม ระหว่างล้านนากับล้านช้าง มีความสูง ยี่สิบห้า เมตร ฐานกว้าง เก้าคูณเก้า เมตร จะเล็กกว่าองค์เดิม ซึ่งมีความสูง สามสิบสอง เมตร หลังจากที่คณะศิษยานุศิษย์และศรัทธาสาธุชน ได้ตกลงร่วมใจกันบูรณะองค์พระธาตุ ก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น ด้วยเดชะแห่งบารมี พระพุทธบารมีศรีสัตนาค ซึ่งเป็นพระประธานประจำวัดที่ถูกขโมยไปเมื่อปีที่แล้ว วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คนใจบาปที่ขโมยพระไป ก็ได้นำพระกลับมาคืน โดยทิ้งไว้ในสวนยางพาราหน้าวัด หลังจากที่ได้อัญเชิญพระประธานกลับมาประดิษฐานภายในวัดแล้ว ในคืนเดียวกันนั้น เวลาประมาณตีสอง พระอาจารย์แอดได้พบเห็นแสงสว่างลอยเข้าสู่ศาลา และภายในศาลาก็มีแสงสว่างขนาดลูกมะพร้าว ลอยอยู่สักพักแล้วหายไป นับตั้งแต่ก่อตั้งวัดมา ท่านและชาวบ้านมักจะพบเห็นแสงประหลาดลอยอยู่ในบริเวณวัดเป็นประจำ แล้วคราวนี้แสงนั้นก็ได้ปรากฏอีกครั้ง หลังจากที่ได้พระประธานกลับคืนมา นับเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายอันดีของการเริ่มต้นบูรณะองค์พระธาตุและวัดพระธาตุบรมศรีสัตนาค ดอยคำนิรันดร์ในครั้งนี้